Good morning. Today I'd like to talk about 10 keys for basic English. ค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกฎ10ข้อสำหรับภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานที่เราควรจะทราบในการพูดและการเขียนภาษาอังกฤษนะคะ ข้อที่ 1 ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากใช้ความหมายว่ากำลัง ให้เราใช้รูปแบบของ verb to be is am are ตามด้วย verb ช่องหนึ่งเติม ing เช่นประโยคที่ว่า I am eating now ฉันกำลังรับประทานข้าวอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนข้อ 2 เมื่อไหร่ที่เราอยากใช้ความหมายว่าได้ ทำไปแล้ว คือได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้ว ให้เราใช้รูปแบบของ verb to have บวก verb ช่อง 3 เช่นประโยคที่ว่า I have eaten ซึ่ง eaten เป็น verb ช่อง 3 ของ eat verb ช่อง 2 คือ ate ช่อง 3 คือ eaten นะคะ ฉันได้รับประทานอาหารไปแล้ว ส่วนข้อ 3 ในความหมายว่าได้กำลัง คือเราจะบอกใครสักคนว่าเราได้กำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดเวลาไม่ได้หยุดเลยในช่วงนั้น ได้กำลังทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ให้เราใช้รูปแบบว่า verb to have บวก been บวกด้วย verb 1 เติม ing เช่นประโยคที่ว่า I have eaten all the time ฉันได้รับประทานอาหารตลอดเวลา คือไม่ได้หยุดในการอยู่ในกิจกรรมของการรับประทานอาหารเลยในช่วงนั้นนะคะ ส่วนกฎข้อที่ 4 ก็คือข้อ 4 เมื่อไหร่ที่เราอยากใช้ความหมายว่าเมื่อวานนี้เราได้ทำสิ่งใดไปแล้ว ให้เราใช้ verb ช่อง 2 เช่นประโยคที่ว่า I ate yesterday ate เป็น verb ช่อง 2 ของ eat นะคะ ส่วนข้อ 5 เมื่อไหร่ที่เราอยากใช้ความหมายคำว่าเคย คือได้เคยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแล้ว ได้ให้ใช้ความหมายว่าให้ใช้รูปแบบว่า used to ซึ่ง used to นี้จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เมื่อไหร่ที่เราใช้คำว่าเคย ทำอะไรสักอย่างมาแล้ว โดยใช้ความหมายว่า used to ก็คือสิ่งนั้นต้องเกิดขึ้นเป็นประจำในอดีต ได้ทำเป็นประจำในอดีต เราจึงใช้ความหมายว่า used to เช่นประโยคที่ว่า I used to eat คือฉันได้รับประทานอะไรสักอย่างหนึ่งในอดีตเป็นประจำประจำนะคะ เราใช้ความหมายนี้ ส่วนข้อ 6 ความหมายว่ากำลังจะ ให้เราใช้รูปแบบของ verb to be is am are บวก going to บวกด้วย verb ช่องหนึ่ง ความหมายนี้คือได้เตรียมการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้แล้ว เช่นเราได้เตรียมการที่จะเดินทางไปต่างประเทศ แล้วขณะที่เราจะพูดที่พูดอยู่ก็คือได้มีการแพ็คกระเป๋าเตรียมเดินทางออกจากบ้านเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ความหมายของกำลังจะในรูปแบบนี้ เช่น I am going to go to abroad now ก็คือฉันกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศตอนนี้นะคะ ส่วนข้อ 7 เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากใช้ความหมายว่าจะทำนู่นจะทำนี่เป็นลักษณะพูดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่มีการเตรียมการไว้ก่อนว่าจะทำจริงหรือไม่ แต่พูดขึ้นมาลอยๆ ให้ใช้รูปแบบของ shall will บวกด้วย verb ช่องหนึ่ง เช่น I shall eat คือฉันจะรับประทาน แต่แค่พูดแต่ไม่ได้หมายถึงว่าได้เตรียมการว่าจะรับประทานจริงหรือไม่ ส่วนข้อ 8 ถ้าเมื่อไหร่อยากใช้ความหมายว่าจะกำลัง เหมือนกับคุยกับเพื่อนแล้วบอกว่าฉันกำลัง จะกำลังทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ ให้เราใช้รูปแบบว่า shall will แล้วก็ตามด้วย be แล้วก็บวกด้วย verb 1 เติม ing เช่น I shall be eating tomorrow morning คือฉันจะได้กำลังรับประทานอาหาร ตอนพรุ่งนี้เช้า ในขณะช่วงเวลาที่กำหนดแล้วบอกเพื่อนไปด้วยนะคะ ส่วนข้อ 9 เมื่อไหร่ที่เราใช้ความหมายว่าจะได้ จะได้คือจะได้ทำอะไรในอนาคต ให้เราใช้รูปแบบของ shall will บวก verb to have บวก verb ช่อง 3 เช่น I shall have eaten by tomorrow คือฉันจะได้รับประทานอะไรสักอย่างหนึ่งในวันพรุ่งนี้ คือกำหนดช่วงของอนาคตไปด้วยว่าจะได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ ส่วนข้อสุดท้าย ในความหมายว่าจะได้กำลัง คือเมื่อเราคุยกับใครก็ตาม แล้วเขาถามว่าพรุ่งนี้จะได้กำลังทำอะไรอยู่หรอ ก็ประมาณถามเพราะว่าใช้รูปแบบ shall will บวก have been บวก verb 1 เติม ing เช่น I shall have been eating by tomorrow ฉันจะได้กำลังรับประทานอาหาร พรุ่งนี้ณจุดเวลาหนึ่งของอนาคตนะคะ ที่เราได้บอกไป ค่ะสำหรับวันนี้ก็ มีกฎของ 10 ข้อสำหรับนักเรียนในวันนี้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐาน สำหรับชั่วโมงหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะเตรียมด้านเกี่ยวกับความรู้ที่น่าสนใจอื่นๆมาฝากอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thanks for watching. Bye.